เนี่ยวันนี้ผมก็จะพามาดู อ่าเวฟร้อยสิบเวฟร้อยสิบไอนะครับผมเนี่ยของวัยรุ่นนะวัยรุ่นที่เขามาจาก นวมินทร์นะครับผมเขามาเที่ยวนะมาเที่ยวกับ พี่ที่เขาลงมาซ่อมนะครับ น็อตคอท่อนะครับผม เนี่ย มาดูนะผมจะพามาดูรายละเอียดอื่นๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยถามเจ้าของรถนะครับ เนี่ยมันจะเตี้ยมากเลยนะเห็นนะมันจะเตี้ยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าโหลดเท่าไหร่นะเนี่ยขณะผมนั่งนะเนี่ยย่างยองๆฮะ
สามนิ้วครับ สามนิ้วครับ
โหลดสามนิ้ว อืมนี่รถเขาโหลดสามนิ้วนะ ผมจะดูว่าในรถมีความพิเศษอะไรมากไหมนะครับ
บอท่อเห็นปะ
ฮะ อ๋ออ๋อคอท่อเนี่ย
เอออากาศเห็นปะอากาศ
กองนะกองเลดนะอ๋อ
กองเลส กองเลสนะ
คอเลดนะครับคอเลดอันนี้แอบไปเห็นคอเลดด้านในแล้วนะครับ คอเลดมันมาตรงไหนมันมันมันมาด้านหน้าพอดีนี่นะ มันจะมาโผล่รูนี้นะครับ เนี่ย อืมนี่นะสำหรับรถวัยรุ่นแนวแต่งแนวซิ่งนะครับอาจจะเป็นเหมือนกัน ทั่วประเทศว่างั้นเถอะนะครับผมผมเข้าใจดี <laughs> นี่นะด้านนี้ไม่มีอะไรล้อนี่เป็นล้อของอะไรเนี่ย
รันแบ็คครับ
วันแบ็ก ลันเด็ก
ใช่ครับ
นี่นะตามตามนี่เหรอ
ใช่ครับตามนั้นนะครับ
อ๋อล้อของลันเด็ก มันมันดีไหมครับดีไหมดีมากไหม
ดีครับทนกว่า
ทนกว่า
ใช่ครับ
ล้อเล็กๆนี่ตกหลุมไม่เป็นไร
ขอบดุ้งครับ
<laughs> ขอบดุ้งเลย
เปลี่ยนหลายคู่เลย
อ๋อแพงไหมครับคู่หนึ่งเนี่ยแพงไหม
คู่นี้ขึ้นมาพันเก้า
พันเก้านะครับคู่นี้นะครับ
ไม่ไม่รวมยางครับ
ลันเด็ก เทคโนโลยีโดย อะไรเนาะเนี่ย อ่านไม่ออกฮะบอกตรง <laughs> นะอันนี้ขอบสิบเจ็ดนะครับ เนี่ยด้านหน้าไม่มีอะไรพิเศษนะครับเป็นจานเป็นเป็นจานแต่งทั่วไปนะครับแล้วก็ปั๊มเดิมนะครับผม
ไม่มีครับจานแต่งครับ ใช่
แต่ว่ามันเตี้ยนะครับเตี้ยเท่าไหร่นะ
สามนิ้วครับหน้าสองนิ้วใส่หูเยื้องครับ
สะ อ๋อ โหลดเตี้ยนี่ข้างหน้าไม่ติดอะไรเลยใช่ไหม
ตอนลงหลุมก็แทกอยู่ครับ
อ๋อกระแทกอยู่
ใช่
แต่เราอัดน้ำมันเราอัดน้ำมันแข็งๆเอา
ใช่
อ๋อครับครับ แล้วเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยแท้ไหม
แท้ครับคาร์บอน
คาร์บอนแท้ด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้สั่งในเพจมา
สั่งในเพจมาเออผมดูแต่ข้างนี้ก็พอข้างนู้นผมไม่ดูนะ <laughs> ลวด
ลวดมัน
<laughs> นี่เราไปรุ่นนะครับเราไปรุ่นนะอันนี้เป็นของแท้นะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เคปลาครับ
เคปล่า คาร์บอนแท้
ใช่ครับ
แต่มันเขาลงบางไปไหมหรือว่ามันเป็นแบบนี้
ใช่ครับลงบางไหมครับ
ลงบางไปเนาะ เออ ให้ผมถ่ายดูประมาณนี้นะ เนี่ยเตี้ยแค่ไหนนะเตี้ยมากนะครับเตี้ยมากๆพื้นแทบติดนะครับ ท่อปกติมันจะอยู่
ท่อข้างใต้ครับแต่อันนี้เป็นท่อของ สองพันยี่สิบเอ็ด
ท่อสองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
มันจะมีอยู่แบบนี้เหรอ
ใช่ครับของ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเดินคอออกมาอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จะออกมาแบบนี้เลยเหรอ อ๋อมันไม่ได้ลอดไปไปใต้นี้หรือว่าไม่ได้ได้ลอดใต้นี้เหรอ
ของ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเครื่องนี้มันจะโหว่แล้วก็คอท่อจะลอดมาฝั่งนี้พักเท้าจะยื่นออกมาประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แต่ของสองของผมตัว
อ๋ออ๋อ
สองพันยี่สิบ จะคอต้องได้เข้านี้แต่อันนี้เอา
เออ
ซื้อซื้อต่อเข้ามาครับก็เลย
อ๋อพอดีเลย
ใช่ครับ
โอ้คนทำท่อนี่ก็เก่งไหม <laughs> นี่นะบอกท่อนี่นะคือ จริงๆก็พูดถึงว่าท่อเนี่ย มันแค่เป็นรูระบายนะครับผม
ใช่
คืออันนี้เนี่ยเขา เอาออกมาแบบนี้เลยนะเขาไม่ได้เอาไว้ ในรูนี่เลยนะครับผมนะ เนี่ยก็สามารถเป็นท่อไอเสียได้แล้วนะนี่สำหรับสำหรับรถวัยรุ่นนะ นี่นะ นะต่อมานะครับนี่ท่อเป็นของอะไรนะ
พี พี Speed ครับ
พี พี Speed มันเป็นท่ออะไรพี่
ผ่าเปิดครับ
ท่อผ่าเปิด
ใช่
ดังลั่นเลย
หลัง
ลั่นเลย <laughs> ลั่นเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนี่สวิงอาร์มเนี่ยฮะ
ใช่ครับเป็น
สวิงอาร์มนี่ของอะไรเอ่ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเป็นของ
อ๋อ แอล เอ อี Racing
ใช่
แอล เอ อี Racing Pro Project นะครับผม นะ คันนี้เนี่ยเบรกดีมากนะครับผมเบรกดีมากไม่มีเบรก <laughs> แต่น้องเขายังมาถามผมอีกนะว่าติดดิสเบรกเท่าไหร่ <laughs> ผมบอกแล้วไม่ต้องติด <laughs> รถคันนี้ไม่ต้องติดดิสเบรกแล้วนะเนี่ยนะ รถวัยรุ่นนะครับผมเนี่ยนะเขามาเที่ยวนะครับ เนี่ยรถวัยรุ่นจริงๆอ่ะดูแค่นี้ก็รู้แล้วไม่มีอะไรสักอย่างแต่ว่าเอกสารเขามีครบนะมีครบใช่ไหม
ครบครับ
ครบทุกอย่างแต่ว่าเขาแต่งแนววัยรุ่นนะครับคือมาเที่ยวนะครับ ดูสีซะก่อนครับสีสีนี่ ดูไกลๆก่อนนะ สีนี่เป็นไง <laughs> สีนี่
ทำเองครับ
ทำเองด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ใช้ฝีมือทำเองนะครับนี่สำหรับวัยรุ่น วัยรุ่นที่ไม่ต้องการให้ เสียเงินเยอะหรือว่าอยากทำเองนะผมว่าทำเองวันนี้ก็สวยนะแล้วไอ้เนี่ยอันนี้ไม่ทำใช่ไหม
เอออ๋อตัวนี้ พ่นเล่นๆครับ
มา อ๋อนี้อันนี้อันนี้พ่นเล่นๆ
มันเป็นรอยถลอก ใช่ครับ
อันนี้เก็บรอยเฉยๆเนาะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ผ่านสนามรบมาเยอะว่างั้นเถอะลองต้องเก็บ <laughs> กบเกลื่อนนะอันนี้เบาะมีอะไรไหม
เบาะกิจเลสซิ่งครับ
กีดเลสซิ่งด้วย
ใช่ครับเป็นเบาะปาดทรงเชียงครับ
เบาะปัดเดี๋ยวเบาะปัดทรงอะไรนะ
ทรงเชียงครับ
ทรงเช้ง มีทรงด้วยเหรอเขาบอกว่า เบาะปัดทรงเช้ง <laughs> อ๋อเบาะปัดสนามนะครับเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู
เป็นเบาะปาดสนามครับ
เขาบอกว่าเป็นเบาะปาดสนามเป็นทรงนี้นะ เออ ถ้าไม่บอกเนี่ยแทบไม่รู้เหมือนกันนะครับเบาะปาดสนาม
แต่เบาะไม่มีอะไรพี่
ไม่บอกไม่มีอะไรนะครับเออ เนี่ยแล้วแล้วสเตอร์สเตอร์แล้วครับผมเดี๋ยว
สิบห้าสามสองครับ
ข้างหน้าสิบห้า
ใช่ครับหลังสามสอง
ข้างหลังสามสองอ๋อ วิ่งดีไหมวิ่งดีไหม
ร้อยสามสิบตัดครับ
ร้อยสามสิบตัดร้อยสามสิบเลยเหรอ
ใช่ครับลูกเดิม
ลูกเดิม
แคมเดิมด้วย
แคมเดิมด้วย
ใช่ครับ
มันมันขึ้นมันขึ้นได้เพราะว่าอะไร
กำลังอัดรถแล้วก็รอบจัดครับ
รอบจัดด้วย รอบจัดเพราะว่าเราไล่สเตอร์นี่เหรอ
ใช่ครับไล่สเตอร์
จริงโดยมากผมเห็นเขาใส่เขาใส่แค่สิบสี่ฟันใช่ไหม
ใช่ครับแต่อันนี้เน้นไหลปลายครับ
อ๋อเราช้าต้นหน่อยช่างมัน
เน้นปลายลึกเลย
อ๋อแต่ปลายมาแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อแนวนี้แนวนี้ อ๋อนี่นะครับข้างหน้าสิบห้านะครับข้างหน้าสิบห้าข้างหลังสามสองนะครับผม อันนี้ ใช้โซ่เล็กนะครับ
สี่สองศูนย์
เออสี่สี่สองศูนย์นะครับผมใช้โซ่เล็กนะครับ นะผมก็บอกสเปคประมาณนี้นะครับถ้าหากใครจะ ไปทำตามก็ได้นะครับผมแต่ทุกอย่างคือมีชื่อหมดนะมีชื่อหมด เนี่ยก็บอกก็มีชื่อยี่ห้อนะ นะนะครับผม ก็จะเป็นทรงนี้นะครับเตี้ยๆยาวๆนะครับรถผมยังสูงกว่าเยอะนะครับ โอเคงั้นผมถ่ายแค่นี้นะครับ ขอบคุณสุดหล่อมากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เนี่ยผมลองให้น้องสตาร์ทแล้วนะน้องเขาจะกลับแล้วเราลองเบิ้ลเบิ้ลให้ดูหน่อยนิดนึงโอ้โห โอเคโอเคโอเค เนี่ย อันนี้อีกทีนึงนะ โอเคโอเคครับผมโอเคแค่นี้แหละสวัสดีครับ